สวัสดีค่ะ ใช่คนไข้ที่พระอินทร์ตรวจเอ็กซเรย์ปอดมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหมอขอดูผลเอ็กซเรย์สักครู่นะคะ ว้าย คนไข้คะ ปอดคนไข้พังขนาดนี้ สูบบุหรี่มาเยอะขนาดไหนคะเนี่ย น้อยๆลงหน่อยก็ได้นะคะ อายุปูนนี้แล้ว
ว้าย ฉันไม่ได้สูบ ก็อีพวกลูกช้างลูกม้าของฉันนะ มันมาแก้บนแต่ละทีเนี่ย ธูปน่ะ เป็นร้อยๆ ดอก จะไม่ให้ฉันเนี่ยมาอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไง
สาธุ ขอให้ได้ซอจี ซอจี ซอจี สาวหมวย สาธุ
โอ๊ย จะจดอะไรนักหนา ฉันเนี่ยจะตายอีกรอบก่อนที่จะให้พรพวกแกอีกแล้วเนี่ย ยังไม่หมดเท่านี้นะคุณหมอ พวกเด็กแว้นน่ะ มันชอบมาแข่งรถกัน เบิ้ลรถแต่ละทีเนี่ย ควันโขมงเต็มหน้าศาลฉันหมดเลย
ศาลเจ้าแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริง ถ้าเอ็งมาบิดรถหน้าศาลเจ้าแม่ท่านนะ เอ็งสมหวังปรารถนาทุกอย่างแน่นอน
โอ๊ย วันเนี้ยฉันได้ยินเสียงพวกเนี้ยมาห้ารอบแล้ว ใครเป็นคนปลูกฝังความคิดแย่ๆให้พวกเอ็งเนี่ย ว่ามาเบิ้ลรถใส่ฉันแล้วฉันจะให้พร ฉันไม่แช่งก็บุญหัวเท่าไหร่แล้ว โอ๊ย กูจะเคซี่ ยังมีอีก ยังมีอีก อีพวกหาของป่านะ มันมาเผาป่าแต่ละที โอ๊ย ควันเนี่ยโขมงโฉงเฉง เต็มป่าไปหมด มองไปทางไหนเนี่ย ขาวโพลนจั๊วะไปหมดเลย น่ะ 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 โอ๊ย จะเผาอะไรขนาดนั้นเนี่ย แค่หาของป่า ทำไมไม่หาดีๆ <coughs> สร้างมลพิษหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมคุณหมอ ฉันเนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะ พวกลูกช้างลูกม้าของฉันเนี่ย มันมาขอพรกัน เยอะแยะไปหมด ฉันแทบจะไม่ได้หยุดพักเลย ต้องมาเซ็นอนุมัติขอพรให้มันอีก ปวดหัวไปหมด แก่แล้วเนี่ย
โถโถนางไม้ จากที่ฟังมาเนี่ย นางไม้ไม่ได้พักผ่อนเลยจริงๆนะคะเนี่ย หมอละเห็นใจจริงๆเลยค่ะ มลพิษที่พวกคุณสร้างอาจจะไม่ได้ทำร้ายแค่ตัวพวกคุณเอง แต่จะทำร้ายสิ่งมีชีวิต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพวกเรา เราจะมาช่วยลดมลพิษจากโลกนี้ไปด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีจากศักดิ์สิทธิ์ฮอสพิทอล คนไข้จะต้องไปรับยาทางโน้นต่อนะคะ
โอเคค่ะ
Speed and action.
โอ๊ย จะขออะไรนักหนา ฉันเนี่ยจะตายก่อนที่จะให้พวกพรพวกแก
เจอจุด จะตายแล้วเนี่ย
เอาจริงนะ เอาดีๆนะ เอาจริงๆนะ
เอาไฟแช็กเถอะ
จุดใหม่ จุดใหม่ จุดใหม่
อ่อนระรวยมาก โอ๊ย วันนี้น่ะ ฉันได้ยินเสียงพวกเนี้ยมาห้ารอบแล้ว ใครเป็นคนปลูกฝังความคิดแย่ๆให้พวกเองเนี่ย ว่ามาเบิ้ลรถใส่ฉันแล้วจะได้พร ฉันไม่แช่งบุญก็ได้
นางไม้จัดบ้านแล้ว
And action.
Bombastic side eye.
ปิดกองวังเวง เย้
เย้ เอ้า จะวิ่งหนีกันทำไม นี่ก็คนเหมือนกัน อุ้ย